เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พาดูอัลติสเข้ามาใหม่ สาม คัน ไมล์เก้าหมื่น ปี สิบเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย หรือจะเป็นแบบนี้ปี สิบแปด นะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น เพชรยนต์ก็มีผ่อน เจ็ดพันสามร้อย Accord Accord ใครอยากได้ Accord นะปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด สองจุดศูนย์ อี แอล ก็มี คันนี้นะ ปี สิบเก้า เข้ามาใหม่เหมือนกัน หรืออยากได้แบบนี้นะ คันนี้บอกเลยว่า rare item นานๆมาที่ Altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ไมล์เจ็ดหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย ไมล์น้อยมีหลายคันนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะ พาดูทั้งโซนพร้อมขายและเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะที่สนใจอัลติสมือสอง เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อันนี้อยู่ห้องการเงินนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปนะถ่ายให้พี่ๆรับชมสำหรับอัลติสนะครับ อันนี้ก็เป็น โซนหน้าร้านนะครับ มีตู้เต่าบินให้บริการนะครับ มีพวกตู้เป๊ปซี่ ตู้ขนมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ อันนี้น้องพิงค์กับน้องบอยนะครับ ทีมผมเองนะครับ น้องพิงค์กับน้องบอย เดี๋ยวพาพี่ๆไปรับชมอัลติสกัน วันนี้เดี๋ยวมาแจ้งข่าวสาร มีอัลติสเข้ามาใหม่นะครับ ปี สิบเก้า นะ สิบเก้า แต่ว่าไม่ใช่โฉมนี้ สิบเก้า เป็นโฉมเดิมนะ เข้ามาใหม่ประมาณสัก สามสี่ คัน มีไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์ประมาณสัก เก้าหมื่น แสนหนึ่งพอดีอย่างเงี้ย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สี่สามเก้า ได้ปี สิบเก้า เป็นโฉมหน้านี้ อ่า คลิปนี้นะครับ ดิบๆหน่อยนะครับ เดินออกมาจากออฟฟิศก็มาถ่ายให้พี่ๆรับชมเลยนะ อันนี้นี่ครับ ช่างมา คิว ซี อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าทีมเรานะครับ เอ่อ บริษัทเรานะ ไม่ได้แบบว่าปล่อยรถธรรมดาปกตินะครับ ช่างเขาจะมา คิว ซี ตลอดนะ นี่ชื่อพี่เบนนะครับ มา คิว ซี อ่ะ นี่ครับ รถโฉมหน้านี้ ผมมีโฉมหน้าเนี่ย วันนี้เข้ามาใหม่ สาม คัน ไมล์ประมาณสัก เก้าหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสน พอดีนะครับ สาม คันเนี่ย ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย ได้เป็นปี สิบเก้า นะ หน้านี้ไมล์หลักหมื่น หลุดเข้ามาแล้วนะ ประมาณ เก้าหมื่น สนใจ ทักไลน์หาผมได้ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง เดี๋ยวรถอาจจะอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวผมพาไปดู แต่เดี๋ยวพาดูโซนพร้อมขายก่อน ให้ดูคันนี้ก่อนเลย อัลติสหน้าใหม่นะครับ หนึ่งสามสี่หก หลุดจองมา น่าเสียดายมากๆนะครับ คันนี้สภาพสวย ผมเคยถ่ายให้ดูเรื่องสภาพแรกรับนะ คันนี้สวยอันดับต้นๆเลยนะครับ เป็นโฉม new โฉมปัจจุบันนะครับ ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ นะครับ เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับ เวลาแบบเราเข้าโค้งอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันจะมันมันจะไม่ย้วยนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ไม่แบบเอ็นไปตามรถไม่ใช่นะ มันก็จะนั่งปกตินะ ใครอยากได้อัลติสโฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะครับ คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพันแปดร้อย อ่า สวยๆแบบนี้ฟรีดาวผ่อน แปดพันแปดร้อย นะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้วให้ดูคันแรกก่อนเลยสำหรับโฉมมาโฉมหน้าใหม่ ปีสิบปีสิบเก้านะครับ ขออภัย ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สิบเก้า ปลายปีนะ ผลิตประมาณเดือนพฤศจิกนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีเบจตัดเทาดำแล้วนะ สวยไปอีกแบบนะครับ แอร์ดิจิตอลมีนะครับ ด้านหลังมีแอร์หลังให้แล้วนะ เป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังนะครับ แอร์แบ็ก แอร์แบ็กมีเจ็ดใบ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับปกติผมไม่ได้มาถ่ายเวลานี้นะ ตอนนี้ก็ห้าโมงสิบสี่ใกล้เลิกงานนะนี่น้องๆเขาก็มาเช็ครถนะ มาถ่ายคลิปกันบ้างนะ Fortuner Fortuner เพชรยนต์มีคลิปนี้จะดิบๆเรียวๆหน่อยนะครับมาเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันบ้างนะ Civic มีนะ Civic มี Civic ดำก็ผ่อน แปดพัน นะครับแล้วก็คันนี้คันนี้ปี ยี่สิบ เราก็มีนะสำหรับตัวหน้าใหม่ ให้ดูคันนี้ก่อน คันนี้ทะเบียน สามหกเก้าสอง ใครอยากได้อัลติสราคาประหยัดผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามเจ็ดเก้า นะคันนี้ สามเจ็ดเก้า ไมล์เยอะนิดนึงไมล์ สองแสนหนึ่ง นะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลใจสำหรับไมล์เยอะที่บริษัทเพชรยนต์นะคันนี้เป็นรถบริษัทเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวนะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณสัก สี่ห้าพันโลนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาเช็คระยะตลอดไมล์สองแสนหนึ่งราคาสามเจ็ดเก้านะครับฟรีดาวคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันสี่ร้อย เองนะคุ้มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวผ่อน หกพันสี่ร้อย สำหรับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด นะครับรถหน่วยงานปลดระวางภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้แล้วเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น นะ สองแสนหนึ่งหมื่น นี่สวยๆแบบนี้นะครับอ่ะเข้าศูนย์มา สี่พัน โลนะครับเข้าศูนย์มาตอน สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับก็เช็คใหญ่ไปแล้วนะทุกๆแสนโลนะครับอ่ะคันนี้กันบ้างคันนี้หลุดจองมาเลขไมล์เอ่อเลขไมล์จะอยู่ที่ เก้าหมื่น โลนะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์ เก้าหมื่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวนะคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาพูดนะครับถึงข้อดีของ Toyota Altis ที่บริษัทเพชรยนต์บ้างนะครับต้องบอกเลยว่าผมยอมรับนะว่า Altis ของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยไม่ได้ราคาถูกที่สุดถ้าลูกค้าหาถูกที่สุดอะ ผมน่าจะไม่ได้ขายพี่ๆนะครับไม่ได้ดูแลพี่ๆแต่ถ้าพี่ๆอยากได้คุณภาพที่ดีนะครับในราคาสมเหตุสมผลนะครับมาที่เพชรยนต์ได้เลยต้องบอกงี้รถมือสองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือความน่าเชื่อถือความไว้วางใจนะเพราะของเรานะครับคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับทุกอย่างเราคัดมาแล้วนะครับเกรด A เราเอามาเราเอามาก่อนเราได้เลือกก่อนนะครับเพราะเราซื้อทีเยอะนะซื้อที่สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคันนะครับทยอยเข้ามาทุกเดือนเดือนนึงเราขายอัลติสประมาณสักห้าสิบคันนะครับก็เราต้องคัดมาอยู่แล้วไม่งั้นเราขายไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับพี่ๆสบายใจได้ต้องบอกงี้นะครับมีลูกค้าของผมนะเขาไปซื้ออัลติสกับในเพจ Facebook นะครับในแบบพวก Facebook อะที่เขาโพสต์ขายนะครับ เขาบอกว่าเขาเจออัลติสปีสิบแปดอะราคาแค่ สามแสนห้าหมื่น นะครับไมล์ประมาณแสนสองเขาโอนมัดจำไป ห้าพัน บาทนะครับสุดท้ายไม่ได้รถนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับที่เขาเอารูปรถที่อื่นมาโพสต์แล้วก็ตั้งราคาที่มันถูกกว่าราคาตลาดอะห้าหกหมื่นนะครับลูกค้าเห็นเขาก็ซื้อแต่ซื้อไปเนี่ยโอนมัดจำไปเสร็จปุ๊บก็ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับเป็นมิจฉาชีพแล้วเขาก็มาซื้อรถที่ผมนะครับอ่ะพี่เขามาจากจังหวัดพัทลุงเลยนะเราไม่เคยเจอกันเราจองออนไลน์กันนะแต่ก็จัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับแล้วก็ลูกค้ามารับรถนะรอรับรถต้นเดือนนะครับแบบนี้นะครับซื้อทั้งทีซื้อที่ไว้ใจได้นะครับซื้อที่บริษัทเพชรยนต์คัดให้แล้วนะเรามีสถานที่จริงนะครับเวลาเราดู รูปเนี่ยเราซื้อของเนี่ยเราดูแต่รูปไม่ได้แล้วนะสมัยนี้ต้องดูเป็นคลิปเห็นเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยมีจริงนะครับอย่างวันเนี้ยผมถ่ายนะห้าโมงสิบแปดนาทีวันที่ยี่สิบแปดวันอังคารนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมถ่ายให้ดูผมมีรถจริงนะครับไม่ได้มีแค่รูปนะครับระวังเจอมิจฉาชีพนะถ้าเจอแค่รูปอ่ะผมดูให้พี่ๆดูคันนี้ต่อนะครับอัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคันนี้รถปลายปีนะครับ เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ เลขไมล์แสนสองนะครับคันนี้เลขไมล์แสนสอง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตลอดสัญญาสีเทานะครับสีเทาเข้ม metallic blue แบบนี้นะครับใครอยากได้นะมีอยู่สองคันสีนี้มีอยู่สองคันนะครับปี สิบแปดจุดสิบเก้า เท่ากันไมล์แสนหนึ่งกับไมล์แสนสองคันไมล์แสนหนึ่งก็ทะเบียนลงท้ายด้วยเจ็ดหกนะผมจำได้นะคุ้นๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับลงท้ายด้วยหกศูนย์นะครับก็ไมล์แสนสอง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะภายในสะอาดนะครับรถสวยพร้อมใช้สีนี้มี มีมาไม่บ่อยนะครับสนใจก็ทักไลน์มาได้นะแล้วก็คันนี้นะครับสองศูนย์เก้าสี่ผมจำได้นะคันนี้ผมเคยเสนอลูกค้าไปนะครับเคยติดจองแต่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน คันเนี้ยกุญแจสำรองมีครบนะครับกระจกเดิมแท้รอบคันนะครับแล้วก็ มีไฟตัดหมอกให้มีเซ็นเซอร์หลังให้แล้วนะครับ สี่แสนกับอีก เก้าพัน เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับจำทะเบียนนี้ไว้เลยนะครับสองศูนย์เก้าสี่รถสวยซื้อได้นะผมเคยคัดให้ลูกค้าผมคนหนึ่งแล้วแต่น่าเสียดายพี่เขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับก็สนใจก็โทรหาผมศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับวันนี้มาพูดคุยสบายๆแล้วก็พาดูรถ พร้อมใช้นะครับนี่คันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับ สองศูนย์เก้าสี่นะครับเป็นรถสวยซื้อได้อีกคันนะอ่ะนูเบิร์กลิงก็มีนะครับนูเบิร์กลิงนะเหลือรู้สึกว่าจะติดจองนะครับก็เลยขออนุญาตข้ามก่อนนูเบิร์กลิงทะเบียนตองสองเนี่ยนะครับอ่ะใครอยากได้อัลติสนะครับ ต้องมาที่บริษัทเพชรยนต์นะผมมีสีขาวเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับใครอยากได้อัลติสสีขาวเลขไมล์ประมาณสักแสนสามนะครับจะมีเข้ามาใหม่พรุ่งนี้นะอีกหนึ่งคันนะครับราคาไม่แน่ใจนะยังไม่ออกเลยนะปีสิบแปด เลขไมล์แสนสามนะราคาผมว่ามันก็น่าจะอยู่มาสักสี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้าประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูคันนี้ต่อนะครับเก้าแปดสี่เจ็ดนะพาดูคันนี้เฮ้ยสามแปดเก้าอีกแล้วนะครับ สามแสนแปดหมื่น อ่ะสามเจ็ดเก้าขออภัยคันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ทะเบียนเก้าแปดสี่เจ็ดนะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบแปดนะ ไม่เยอะนะครับไม่ สองแสนหนึ่ง เหมือนกันนะแต่มันเข้าสู่ทุกหมื่นโลนะสบายใจได้ผ่อน หกพันสี่ร้อย ย้ำผ่อน หกพันสี่ร้อย ตลอดสัญญานะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับไมล์ สองแสนหนึ่ง ผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาสวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับอีกหนึ่งจุดนะที่ Altis อ่ะมันเป็นรถที่น่าใช้นะต้องบอกงี้นะครับ ตอนออกป้ายแดงอ่ะเกือบ เก้าแสน นะครับตอนนี้เหลือแค่ สามแสน ปลาย สี่แสน ต้นแบบเนี้ยมันคุ้มพี่ๆแน่นอนรถมันห้าปีนะเพราะมันเป็นรถปลายปีสิบแปดนะครับพวกเนี้ยแก๊งเนี้ยปลายปีสิบแปดทั้งหมดนะครับก็รถใช้งานประมาณห้าปีกว่าๆห้ามันห้าปีเขาแล้วแล้วเขาก็คืนนะครับแต่เรามาปรับสภาพใช้นะครับสวยน่าใช้แบบนี้มาดูคันนี้กันบ้าง คันนี้ ไมล์แสนสาม หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ทะเบียนก็สวยจำง่าย มีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับ รถหน่วยงานปลดระวาง มือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ที่มาที่ไปชัดเจน เราสามารถตรวจเช็คประวัติจากศูนย์ได้นะ ประวัติประกงประกันประวัติเข้าศูนย์บริการนะครับ คันนี้ทะเบียน แปดสี่สี่ห้า หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด สี่แสนกับอีกเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ย้ำนะฟรีดาวน์นะ ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย กว่าๆตลอดสัญญานะครับ อาตีไป เจ็ดพัน นะครับ รถสวยซื้อได้คันนี้นะครับ เคยน่าจะเคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะอ่ะคันนี้คันต่อไป สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์นะครับ ไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมือเดียว หกสี่ศูนย์สอง รถสวยซื้อได้เลขไมล์แสนหนึ่งนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่ง ประมาณนี้อ่ะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญานะ สวยน่าใช้ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ อยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับ โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไปครับ อย่าเพิ่งปิดกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ผมมีอัลติสนะครับ ด้านหลังนะครับ วันนี้นะมีรถเข้ามาใหม่หลายคันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะมันเข้ามาสามคันที่บอกเป็นปีสิบเก้านะครับ รถสวยปีสิบเก้าเข้ามาใหม่สามคัน ไมล์เก้าหมื่นมี ไมล์หนึ่งแสนพอดีมี แล้วก็มีเผื่อใครเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะ มี วีออส สิบคันเนาะโฉมตัวปีสิบเก้าอ่ะนะครับ มีสีขาวสีเทานะครับ มีรุ่น mid รุ่น high ปีสิบเก้าปียี่สิบนะครับ ปีสิบเก้าขออภัยไม่มีปียี่สิบนะครับ เข้ามาประมาณสักสิบคันนะครับ ประมาณสิบคันนะ ใครอยากดูเครื่องที่มันเล็กลงมานะครับ เรายังมี วีออส อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่ วีออส โฉมแบบเนี้ยนะครับ เข้ามาหลายคันเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ฝ่ายช่างนะเขาเลิกงานห้าโมงครึ่งใกล้เลิกงานแล้วนะครับ เรามาดูบรรยากาศฝ่าย service ใกล้เลิกงานกัน มาเจออัลติสคันไหนผมถ่ายหมดเลย นี่คันนี้คันแรกนะครับ สี่หนึ่งสามสอง คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ปีสิบเก้า รถสวยปีสิบเก้านะครับ ไมล์ประมาณแสนสี่นะ แต่เป็นปีสิบเก้า สี่หนึ่งเก้า ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะ คันนี้ปีสิบเก้า นี่แคมรี่ โห สวยๆเลยนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน แคมรี่ปีสิบเก้านะครับ หน้าใหม่นะครับ ลูกค้าจองนะ แล้วก็หลุดไปแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ไฟแนนซ์ก็แข็งหน่อย แต่นะ ถ้าใครอาชีพตรวจสอบได้ไม่ได้มีประวัติแบ็คลิสต์ก็น่าจะซื้อได้ นี่ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ แคมรี่ สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวโฉม new แบบนี้นะ สวยน่าใช้นะครับ เครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะ แต่ถ้าเป็นโฉมเก่าจะเป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู อ่ะ มีหน้าใหม่อีกคัน คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่เก้าเก้า นะครับ คันนี้ทะเบียน ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะ สวยน่าใช้นะครับ ไมล์กำลังดี แล้วเราไปดูภายในกันไหม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะ ได้หน้าใหม่ อ้าว รถล็อกขออภัยนะครับ รถล็อกนะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญา อ่ะ มีซีวิกแบบนี้ ซีวิกนะครับ ตัวปี สิบสาม มั้งคันเนี้ยนะ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ จำไม่ได้ประมาณ ห้าพัน เนาะพอรถมันแค่ สองแสน กว่าบาทนะคันนี้ สองแสน กว่าบาทเองนะครับนี่อะมาดูคันต่อๆไป ห้าแปดสี่หนึ่งเฮ้ยคันนี้ผมเชียร์นะครับใครอยากได้รีบมาซื้อกันนะครับไมล์แค่ แปดหมื่น อัลติสคันนี้นะครับไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับที่ฝ่าย service เราคันนี้ไมล์น้อยสวยน่าใช้นะครับอ่ะใครอยากได้ก็โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะคันนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่น นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G รถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวประวัติศูนย์แท้เดิมผ่อน เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญานะครับไมล์น้อยไมล์น้อยสวยน่าใช้นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปหกสามหนึ่งห้าเฮ้ยคันเนี้ย เอ่อเป็นตัว ซี เอ็น จี นะครับ ซี เอ็น จี นะ Altis ซี เอ็น จี ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะกำลังขายอยู่เลยนะคันนี้ใครอยากได้นะรีบติดต่อเข้ามาเป็น ซี เอ็น จี เดิมแท้โรงงานจุดเด่นนะครับเราสามารถเติมก๊าซนะจากที่เปิดเดียวกับถังน้ำมันนะครับสะดวกนะไม่เหมือนกับเราไปติดแก๊สเองเราต้องแกะเปิดฝากระโปรงหน้าใช่ไหมแต่เนี่ยเราเปิดจากฝาถังน้ำมันได้เลยทำเบาะหนังให้แล้วมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับป้ายแดงออกมา เก้าแสนสองหมื่น เก้า เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับตอนนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปี สิบเก้า นะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น อี ซี เอ็น จี เดิมแท้โรงงาน สามเก้าเก้า นะป้ายแดงออกมา เก้าสองเก้า โคตรคุ้มนะครับสวยน่าใช้แบบนี้นะครับไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถ่ายคลิปเดี่ยวลงช่องนะใครอยากดูคลิปเดี่ยวรอเลยนะคันนี้นะครับฟรีดาวผ่อน หกพันแปดร้อย ฟรีดาวผ่อน หกพันแปดร้อย นะครับ ซี เอ็น จี เดิมแท้โรงงานยาลงยาลิสนะครับมีอีกหลายคันคันเนี้ย รุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปนะตัวสปอร์ตพรีเมียมก็มีอ่ะอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับทะเบียน เจ็ดห้าสามศูนย์ ที่ผมบอกไปนะครับรถเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอดูนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน คันนี้ทะเบียน เจ็ดห้าสามศูนย์ คันนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์แสนหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ สี่หนึ่งเก้า นะเฮ้ยผมเจออะไร เอ่อแอคคอร์ดเดี๋ยวค่อยมาดูนะไปดูคันนี้ก่อน สองหนึ่ง อ่าคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนพอดีหนึ่งแสนกับอีกสามร้อยนะครับสองหนึ่งสองศูนย์ ไมล์แค่หนึ่งแสนกับอีกสามร้อย สี่แสนสามหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย เป็นปี สิบเก้า นะรถหน่วยงานปลดระวางปี สิบเก้า นะครับไม่ใช่ปี สิบแปด แล้วได้เป็นปีใหม่ขึ้นนะครับแต่ราคาแพงก็แค่กว่าแค่ สองหมื่น แต่ได้เป็นปี สิบเก้า เลยอ่ะมาดูคันนี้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 ไมล์ เก้าหมื่น รถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวปี สิบเก้า ย้ำนะปี สิบเก้า ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทตลอดสัญญานะครับใครอยากได้อัลติสโฉมนี้นะไปวิ่งแก๊ปนะหรือไปวิ่งโบนะครับคุ้มเลยปี สิบเก้า นะวิ่งได้นานกว่าปี สิบแปด หนึ่งปี ราคาแพงกว่าแค่ประมาณสัก สองหมื่น นะครับคุ้มนะได้ปี สิบเก้า ด้วยคันนี้อีกหนึ่งคันที่คุ้มโคตรๆนะครับ ไมล์น้อยเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน นะครับไมล์ แปดหมื่นสามพัน ทะเบียน หนึ่งสองเก้าสี่ คันนี้นะครับสวยน่าใช้นะครับอัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์แค่ แปดหมื่น สาม ไมล์แปดหมื่นสาม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับ จับผ่อนอยู่ เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญา ไม่น้อยมีนะ รีบจับรีบจองนะครับ ก่อนที่มันจะไปกันหมดนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ Accord อ่า Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล Accord ดูแผลนี่กันชนหน้านะเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะ ไม่ใช่รถหน่วยงาน กันชนเล็กน้อย ต้องบอกงี้ ไอ้รอยแบบเนี้ยมัน basic นะครับ เพราะว่ามันเป็นกันชนมีไว้กันไม่ให้ชนนะครับ เป็นรถหน่วยงานเอ่อคันนี้เป็นรถเป็นรถบ้านนะครับ แต่ต้องบอกงี้ ของเราอะเน้นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ กันชนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราไปเคลมศูนย์นี่เขาเปลี่ยนเลยนะนะครับ แต่เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เราโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอน ส่วนไหนไม่สมบูรณ์ผมปรับให้ คันนี้ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ด ปลายปีจด สิบแปด ไมล์ประมาณแสนห้าแสนหกประมาณนี้นะครับ รู้สึกจะห้าเก้าเก้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ก็ผ่อนมาสักหมื่นหนึ่ง หมื่นหกร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเจ็ดปีนะ ที่ผมพูดมาทั้งหมดคือผ่อนเจ็ดปีนะ ผ่อนเจ็ดปี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทจบนะ คันนี้ได้สีขาวมุกนะครับ ล้อแม็กใหญ่ๆเท่ๆ จอ touch screen กล้องถอยเบาะภายในสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อ่า นี่ Accord นะเท่ๆเลยนะ เพิ่งเข้ามานะโหผมไม่เห็น Accord เข้าเพชรยนต์มานานมากนะครับ รองน้ำมันรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า ครบ ปี สิบเจ็ดจดสิบแปด นะ สิบเจ็ด ออกมาปลายปีแบบนี้ สวยๆ น่าใช้แบบนี้ อ่ะ เรามาดูคันอื่นบ้างไหม คันเนี้ยถูกนะ ตะกี้โฉบให้ดูไปแล้วนะครับ Civic นะครับ ราคาเท่าไหร่เองเนี่ย สองเจ็ดเก้า โอ้ย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รถสวย Civic สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ปี สิบสาม นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี เพชรยนต์ก็มี เป็นไงบ้างครับวันนี้ ให้ดูมีแต่คันเด็ดๆนะครับ มีทั้ง ซี เอ็น จี นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น นะ ลืมบอกไปคันนี้ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็มีแบบ รุ่นต่างๆนะครับ วีอง วีออส นะครับ เข้ามาใหม่ก็หลายคันนะครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนนะ โทรหาผม ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสาม เอสี่ นะครับ วันนี้มาถ่ายแบบดิบๆเดิมๆแบบนี้ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไปด้วย วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ